อ้าวแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเสี่ยมังกรนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันอีกแล้วในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผมและเช่นเคยครับวันนี้มีเบลารุสพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีสองคู่จัดหนักจัดเต็มที่เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลให้ฟังนะครับ และหากใครต้องการจะร่วมเล่นกีฬาออนไลน์หรือว่าร่วมสนุกกับเกมอื่นๆต่างๆนานามากมายเนี่ยก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งในลิงก์นี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเสี่ยจะบอกอีกทีท้ายคลิปนะครับผมเอาละแล้วไม่ต้องรอช้ามาเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะฮะคู่แรกที่เสี่ยจะวิเคราะห์เนี่ยคือคู่รุกเบสอันดับที่สิบสองนะครับเปิดบ้านปะทะกับโกโรเดย่าอันดับที่เก้านั่นเองนะครับทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะฮะเอาละมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้เป็นนัดแรกนั่นเองนะครับผมเปิดซิงกันเลยทีเดียวส่วนห้านัดล่าสุดของรุกเบสนะครับผมรุกเบสเนี่ยเสมอไปสองนัดนะฮะชนะไปหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดด้วยกันครับมาดูห้านัดล่าสุดของโกโรเดย่ากันบ้างนะครับผมโกโรเดย่าเนี่ยเอาชนะไปสามนัดด้วยกันครับแล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันนะฮะเอาละฮะแล้วจากผลงานของทั้งสองทีมนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นนัดแรกก็เลยจะดูกับผลงานเจอกันไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าให้ดูราคาต่อแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านรุกเบสเนี่ยที่เป็นฝ่ายต่อนะครับเห็นจะต่อในราคามีต่อปอมีต่อครึ่งลูกประมาณเนี้ยครับประมาณต่อปอแล้วก็มีต่อครึ่งลูกนะที่เห็นอยู่สองราคานะครับผม แล้วถ้าให้เสี่ยวิเคราะห์เลยจากสถิติผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะฮะ ก็ดูเหมือนจะเป็นทางฝั่ง ลุกเบสนะฮะที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าลุกเบสจะอยู่อันดับที่สองโกโรเดย่าอยู่อันดับเก้าก็ตามนะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยของลุกเบสเนี่ยเกมในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าดูดีแบบพอไว้ใจเชื่อใจได้นะครับผมเพราะว่าทางการเป็นทีมเยือนของโกโรเดย่าเนี่ยผลงานเขาไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเขาสะดุดแพ้และเสมอมาติดต่อกันหลายนัดกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ย เชื่อใจเจ้าบ้านมากๆเลยครับผมทางฝั่งลูกเบสครับสกอร์ที่เสียค่าเนี่ยเสียให้ลูกเบสเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโกโรเดย่าได้สองประตูต่อหนึ่งครับเอามาเริ่มคู่สองกันเลยดีกว่านะครับผมมาต่อกันเลยนะฮะของเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับผมเป็นทางฝั่งดินาโมมินอันดับที่เจ็ดเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับ เอฟ เค สลุตอันดับที่หนึ่งจ่าฝูงนั่นเองนะครับ ทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะฮะ มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเตี่ยหยิบยกมาให้ห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะก็เป็นทางฝั่งดินาโมมินเนี่ยเอาชนะไปสามนัดครับส่วน เอฟ เค สลุตเนี่ยเอาชนะไปสองนัดด้วยกันนะครับมาดูห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างดินาโมมินกันบ้างนะครับดินาโมมินเนี่ยเอาชนะไปสามนัดด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับ มาดูทางฝั่ง เอฟ เค สลุตกันบ้างครับผม เอฟ เค สลุตห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยชนะไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดและก็แพ้ไปหนึ่งนัดด้วยกันครับผม เอาละฮะราคาต่อคู่นี้นะฮะผมเหมือนจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านต่ออีกแล้วนะฮะเป็นทางฝั่งดินาโมมินที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับผมอันนี้เห็นมาเลยครับมีอยู่ราคาเดียวครับหนักๆเลยครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับ และจากบทวิเคราะห์ของเสี่ยของคู่นี้นะผมเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานเจอกันของทั้งสองทีมน่ะเป็นทางฝั่งดินาโมมินเนี่ยที่อยู่อันดับเจ็ดเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า เอฟ เค สลุอันดับหนึ่งอีกด้วยครับผมคือ ผลงานของเขาเนี่ย ทั้งเกมในบ้านและเกมนอกบ้านเนี่ยเขาก็เอาชนะ เอฟ เค สลุตมาได้โดยตลอดเลยนะครับผม และยิ่งวันนี้ต้องเตะในบ้านของดินาโมมินอีกด้วยนะฮะดินาโมมินเนี่ยเกมในบ้านของเขาเนี่ยก็อาจจะมีสะดุดมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อยของเขาเท่านั้นเองนะครับผมเขายังดูน่าเชื่อใจน่าไว้วางใจ อยู่ดีนะฮะสำหรับดินาโมมินนะครับ ถึงแม้ว่า เอฟ เค สลุตรอบนี้จะทำผลงานได้ดีนะครับถึงอยู่จ่าฝูงกันเลยทีเดียวแต่ว่า ด้วยจากสถิติผลงานที่เขาเอาชนะ เอฟ เค สลุตมาได้โดยตลอดแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านเกมนอกบ้านเนี่ยอาจจะมีสะดุดแพ้เขาไปสองนัดที่ผมพูดไปตอนแรกนะพูดไปตอนแรกคือ เอฟ เค สลุตชนะไปแค่สองนัดนะครับผมส่วนนัดก่อนหน้านี้เป็นทางฝั่งดินาโมมินเนี่ยเอาชนะมาโดยตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อใจเจ้าบ้านอย่างดินาโมมินมากเลยครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ดินาโมมินเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ เค สลุตไปได้สองประตูต่อศูนย์นิ่มๆเลยครับวันนี้นะครับเอาแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับผมและหากใครอยากจะเล่นกีฬาออนไลน์หรือว่าร่วมสนุกกับเกมต่างๆนานาอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมไปสมัครเล่นกันได้เลยนะซึ่งลิงก์นี้ก็สมัครไม่ยากนะผมสมัครง่ายๆนะครับแต่หากคุณสมัครแล้วเนี่ยแล้วบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรเนี่ยคุณก็ยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ได้แบบฟรีๆกันอีกด้วยนะครับโอ้โหใครอยากร่วมเล่นร่วมสนุกก็ไปกดสมัครกันได้เลยนะครับผมสมัครไม่ยากครับย้ำครับไม่ยากจริงๆครับ และสำหรับวันนี้นะฮะเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ